ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่ง Gaming นะครับผมก็ วันนี้เราอยู่ในซีรีส์ของลองเล่นแล้วเราก็อยู่กันในเกมหมาครับผมมันคือเกมหมานะ มันชื่อเกมว่า x dogs ครับผมก็คือเกมหมา มันเป็นเกมหมา ซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมแนว idle นะครับผมก็ผมบอกเลยว่าเกมนี้ มันเยียวยาจิตใจสำหรับคนเกลือมาก เพราะว่ามันแจกเยอะมากครับผม อ่า นี่คุณดู คุณจะได้สุ่มฟรี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งนะ แต่แต่มันแจกแจกแค่วันละสิบเว้ย เก้าสิบเก้า วันเนี่ยคุณคุณต้องเล่น เก้าสิบเก้า วันนะ เนี่ยดูดิ โอ้โห เนี่ยสุ่ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เออแต่มันมันแจกเยอะมากคือคุณ เอาง่ายๆไม่ต้องเติมอ่ะ <laughs> คุณแทบไม่ต้องเติมคุณก็แบบว่าได้ครบอ่ะ อ้าวผมกดอะไรไปเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวกดผิด เอ่อผมเติมไปแค่ สามสิบห้า บาทเหมือนเดิมนะครับผมส่วนใหญ่เกมมือถือจะเติม สามสิบห้า บาทก็คือแพ็คเติมเงินครั้งแรกเนาะก็จะได้ตัวหมา หมาลูฟี่มาครับผมราชาหมวกฟางนี่ เกมนี้เป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วยังไม่พอมีเสียงภาษาไทยด้วยนะ เออ มัน สนุกเนี่ยก็เล่นได้เรื่อยๆมันก็คือ idle ทั่วไปครับผม idle คืออะไร idle ก็คือเกมที่แบบว่า เราก็จัดทีมวางทีมมันก็จะตีเองเนาะพอเราตีได้เงินมาเราก็มาอัพพลัง อัพพลังให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะผ่านด่านไปได้ ถ้าเกิดไปถึงด่านไหนไม่ติดมันก็จะเล่นซ้ำอยู่ด่านเดิมจนมันได้เงินมาเรื่อยๆจนเราอัพพลังจนเก่งขึ้นเราก็จะผ่านไปอีกด่านหนึ่งได้อะไรอย่างนี้ นี่คือ แนวสไตล์เกม idle คือสไตล์ที่คุณไม่ต้องเล่นนะคุณเปิดไว้เฉยๆให้มันตีไปอย่างนี้แหละ แต่อันนี้เราสามารถโจมตีด้วยนะ นี่ถ้าเรานี่คือตัวเราเนาะคือเราเราคือ เราคือทาสหมา เออเราคือทาส พวกนี้คือหมาหมดเลยนะฮีโร่เป็นหมาหมดเลย นี่ผมว่าอาหารหมาปลาใส่มันก่อน ก็คือถ้าเราช่วยเราช่วยโจมตีอ่ะเราช่วยโจมตีมันก็จะทำ damage ได้เยอะขึ้น นี่กำลังต่อสู้ผมสี่แสนนะนะเพิ่งโหลดมาเมื่อคืนกับผมสนุกดี ไปดูฮีโร่กันดีกว่ามา ดูหมาเออ ดู สีแดงครับผมคุณดู คือถ้าคุณเล่นเกมอื่นอ่ะคุณเล่นเกม กาชาเกมอื่นอ่ะ บางคนนะเล่นไปอ่ะขนาดเติมยังไม่มีโอกาสได้เห็นสีเหลืองเลยนะ ไอ้ Legendary อ่ะสีเหลืองอ่ะแต่อันเนี้ย คุณดูผมได้สีแดงทั้งทีมนะครับผมคุณดูคุณดูดิ นะสุดยอดแค่ไหนล่ะ ดูอ่าต้องดูตรง collection อ่ามาดูกันก็จะมีนักรบนะนี่ผมได้หมวกฟางมาหนึ่งตัว มีตัวนี้ที่ยังไม่ได้เนาะนี่เป็นสีแดง สีแดงมันจะเป็นอ่าสามดาวดิ อันนี้ถ้าสีม่วง หนึ่งแล้วก็ สี สีส้มสีเหลืองเนี่ย ก็เป็นสองเนี่ยก็คือเนี่ยคุณดูสิผมก็ได้สีแดงมา เนี่ยสีแดงสีแดงนี่ไม่มีนี่สีแดงอีกสอง ตัว ลูฟี่เนี่ยมันจะได้จากแพ็คสามสิบห้าบาทนะครับผมแต่ คือ ผมได้ก่อนที่จะเติมแพ็คสามสิบห้าบาทเออมันมันได้มันได้ง่ายครับผมเกมเนี้ย ไอหมูนี่ก็ได้มาฟรีเป็นสีแดงแต่ได้ได้ฟรีนะเขาแจกเขาแจกมา คุณดูฮีโร่เนี่ยธีมเกมเนี้ยมันจะเป็น มันเกรียนนะครับผมเออ ผมบอกเลยมันเกรียนก็คือคุณดูคุณคุณคุณจะรู้ว่ามัน มันเป็นหมาก็จริงแต่มันเป็นตัวละครเรื่องอื่นๆมามัน ก๊อปตัวละครเรื่องอื่นๆมานี่ก็เป็นลูฟี่เป็นกวนอูครับผมเนี่ย กวนอูนี่ได้ไม่มีลิขสิทธิ์ก็เลย เป็นชื่อกวนอู นี่ก็เป็นป๊อปอาย
ลมฝนกระหน่ำมากมาย
ใช่ไหม นี่แจ็คสเปโร่
ไรทุกข์
ใช่ไหมวะ
กังวล
แล้วก็ นี่ lightsaber ครับผมนี่เจได
สักตาไหมล่ะ
เอ๊ะใครแชทวะ สักครู่ อ่านี่ God of War เนี่ย
เจ้าลิ้มรสฝีมือข้าสัก
แล้วก็สปาร์ตันโพไซดอนโจโฉครับผม ออก เอ่อ นักรบอวกาศนี่เป็น Toy Story ใช่ไหม สักครู่ครับผม ผู้พิชิตตัวเขียว
ยี่สิบคนเลย
ฮักครับผม นี่บรูซลีแน่เลยว่ะอ่าไหน มันก็คือมัน เป็นกิมมิคของเขาอะครับผมเนาะนี่ซุนหงอคงโคตรโหดซุนหงอคงเนี่ยผมบอกเลย เออ อันนี้แบทแมน
ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น
อ่า
ชีวิตคือการ
นี่เป็นซามูไร
ยังไม่หยุด
มิยาโมโตะมุซาชิ มินเนี่ยนครับผม ดูสิอยู่ไหน อันนี้ฉากเรื่องอะไร อันนี้ผมไม่รู้ว่าจากเรื่องอะไร ตูเทนโดจิ แต่มันแรงดีนะตัวเนี้ยเป็นมันเป็นนักเวทนะพอดีผมมีแต่พวกนั้นก็เลยใส่นักเวทไปตัวหนึ่ง โลลิตัวน้อยครับผมเทพสายฟ้าทอ ถือเบียร์
มาดื่มสัก
บอกแล้วทีมอาร์ตมัน
สุนัขจิ้งจอกน่ะโดนฉันกินไปแล้ว
เอียน เออ เอลฟ นางเงือกหนูน้อยหมวกแดงครับ โจ๊กเกอร์เมดูซ่า นักสืบคอกี้ ซุส นี่ ไอรอนด็อกครับผม อันนี
คุณเห็นสาวน้อยเก็บเห็ด้บ้างไหม
มาริโอเออมาริโอ number ยี่สิบสาม เดลเซียนเซบลัส
ยิงปืนนัดเดียวฆ่าสุนัขสามตัว
อ้าว เนี่ยคุณดูดิก็ มันเป็นเสียงภาษาไทยนะฟันนี่
เอาปืนใหญ่เลเซอร์ของฉันไปกินซะ
เนี่ยโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ ทำไมคนมันจะต้องแชทมาตอนผมอัดคลิปทุกทีเลยวะ นะ มากลับมาก็กลับมาดูกันครั้งอ่านี่เราก็นี่จะเป็นตัวละครหลักของเราเนาะก็คือ พวกพวกหมาเนี่ยพวกหมาเนี่ยมันจะไม่สามารถเลเวลเกินจากตัวละครหลักเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอัพตัวละครหลักเราก่อน เพื่อ แป๊บหนึ่งครับ เพื่อที่จะปลดล็อกให้หมามันเลเวลสูงเท่าตัวละครหลักเราได้ครับผม นี่ เดี๋ยวผมอัพซุนหงอคงก่อนนะแม่งโหดโคตรโหด แล้วก็ นี่เราก็โฟกัสสักตัวหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยให้มันตันๆไปก่อนเนาะแล้วก็ ทยอยอัพนี่ตอนนี้มันก็ จะใช้กระดูกในการเลื่อนขั้นเนาะ ซึ่ง ถ้ามันไม่เลื่อนอะเลเวลมันก็จะตันอยู่ห้าร้อย สอง หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอะไรเงี้ยถ้าเราเลื่อนขึ้นเราก็จะปลดล็อก เหมือนเกมทั่วไปเออ โอเค การจัดทีมการจัดทีมเนี่ยมัน มันได้แค่นี้นะมันขยับอะไรไม่ได้มันมันก็มีอยู่แค่นี้ก็คือหน้าสองหลังสามเนาะเราก็เอา ตัวแท้งตัวอะไรไว้ตัวแท้งตัว damage ธรรมดาอ่า ไว้ข้างหน้าเนาะแล้วก็อันนี้เป็นตัว ตัวซุนหงอคงเนี่ยมันเป็นตัวล้วงครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปืนตัวนี้เป็นนักเวทก็เลือกไว้ข้างหลัง ตัวซับผมไม่มี มีอุปกรณ์ด้วยครับผมนะ ดู ก็คือมันก็มีหน่วยเงินหลายหน่วยอ่ะมัน มีหน่วยอันนี้ อาหารหมา มีตั๋ว คือหน่วยมันเยอะมาก แต่ละหน่วยก็ใช้งานแตกต่างกันไป นี้รางวัล เอ เอฟ เค นะผมก็คือ เลยเรา เอ เอฟ เค ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็มาได้ สองแสนหก เห็นไหม ได้เพชรได้อาหารหมาก็คือทุกอย่างอ่ะมันสามารถมันได้มาอยู่แล้วคือ แทบไม่จำเป็นต้องเติมอ่า เป็นเกมกาชาที่ คุณไม่ต้องเติมคุณก็โหด เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแจกเยอะเดี๋ยว ถามว่าทำไมแจกเยอะคุณดูคุณดูตรงนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูนี่หีบสมบัตินี่ คุณดูหีบสมบัติพวกนี้นะครับถ้าเป็นเกมอ่า เราดูกันที่ อ่ะ นี่คุณดูการันตีนายพลทั้งหมด แล้วก็มีสีแดง สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอะไรหมายถึงถ้าเปิดสีเหลืองเนี่ย คุณก็ได้ตัวสีสีสีส้มอ่ะ คุณได้ตัวสีส้ม แล้วมีโอกาสตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะได้ตัวสีแดงนะ คือถ้าเป็นกาชาเกมอื่นอ่ะ กาชาเกมอื่นเนี่ย ตัวสีตัวสีตำนานหรือตัวสีแดงเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันมันจะมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับผมที่เรทกาชาของเขา ส่วนใหญ่นะ เรื่องดูเกมนี้ โอ้โห หีบนี้ได้สีแดง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคิดดู หนึ่งในสามเนาะคุณจะได้สีแดง โอ้โห สุดยอดไปเลย แล้วหีบก็ไม่ไม่ได้หายากอะไร พอเปิดเรื่อยๆแล้วมันก็ได้ เดี๋ยวเราลองเปิดดู เนี่ย เปิด แล้วมันจะได้แต้มเนี่ย แล้วมันก็ได้มาครับผม เนี่ยมันได้แต้มตรงเนี้ย ปึ๊บ เกมทำออกมา เรียกได้ว่า ดีทุกอย่างเนาะ กราฟิกสวยงาม เสียง ดนตรี เสียงประกอบ เสียงพากย์ ใส่ใจถึงขนาดเอาเสียงพากย์ภาษาไทย แล้วก็ มี แอนิเมชันอะไรที่สวยงามหมดเลยครับผม ตัว คือดูแล้วมันสบายตาน่าเล่นเนาะ ไม่ได้รก ไม่ได้อะไรเกินไป สามารถเข้าใจได้ง่าย นี่ เห็นไหม ผมได้หีบเหลืองแล้วเห็นไหม อ่ะ นี่ขนาดสีม่วงเนี่ย หีบม่วงนี่มีโอกาสได้สีแดง สี่เปอร์เซ็นต์ คุณคิดดูเถอะ ถ้าเป็นเกมอื่นนะ ไอ้สีต่ำๆเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้สีแดงไง เออ เนี่ยมันเป็นเกมสำหรับคนเกลือครับ อันนี้ สุดยอดไปเลยอ่ะ อันนี้ก็คือ มันได้เป็นจิ๊กซอว์นะ เพราะว่ามันออกตัวซ้ำมา จิ๊กซอว์เราเราเอาเราก็จะไปอัพดาวครับผม เหมือนทั่วไป อัพดาว ดูดิ
ไหนบอกเงื่อนไขของเธอมาสิ
เนี่ย ผมได้ตัวแดงนะเนี่ย เห็นไหม ได้มาแปด เดี๋ยวผมก็จะเอาไปอัพดาวหมูผม โอเค เราไปดูการอัพดาวก็ปึ๊บ นี่ พี่หมู มันจะใช้แปดชิ้นส่วนนะครับผมในการอัพดาว
ไว้เพื่อแหกนะ
เมื่อกี้เราได้หนึ่งตัวก็คือได้มาแปดจิ๊กซอว์ครับผม อัพดาวไปเลย ปึ้ง
ไหนบอกเงื่อนไขของเธอมาสิ
อ้าว คือเล่นเกมอื่น ผมบอกผมฝันเลยนะ ผมไม่ได้เติม ผมไม่ได้เติมหนัก คือผมฝันเลยนะว่า การที่ผมจะได้ไอตัวเทพเทพ ที เอส ที เอส เอส อ่า ระดับตำนาน ระดับ อ่า อะไรพวกเนี้ย แล้วที่การที่ผมจะได้ตัวหนึ่งยังไม่พอ คือผมจะต้องได้ตัวซ้ำเพื่อจะไปอัพดาวอีกอะ โอ้โห ฝันครับผม ผมบอกเลย แต่เกมนี้มัน โอ้โห สุดยอดไปเลยอะ เดทโคตรเทพ เออ เดี๋ยวนะ ดูสิ ผมมีกี่ดาวนี่ ตอนนี้ คุณดูสิหมูผมสามดาวนะ เป็นฮีโร่ระดับสูงสุดสีแดง สามดาวสามดาวคือ สามดาวก็หมายถึงเราอะผมมาได้มาสามตัวนะคุณคิดดู นี่ก็สามดาวนี่สองดาวนี่หนึ่งดาวหนึ่งดาวโอ้สุดยอด มันเป็นเกมที่คุณ เทพอะผมบอกเลยว่าเทพอะ เทพแบบไม่ต้องเติมแบบ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเติมเอาอะไรกันวะ นะ ร้านค้าเนี่ยก็มี การผ่านด่านธรรมดาเนาะเนี่ยก็จะผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมก็ สู้ปุ๊บผ่านสู้ปุ๊บผ่านสู้ปุ๊บผ่านจึงถึงบอสก็ผ่านถึงบอสก็ผ่านเนี่ย สองทับเจ็ดเนี่ย บอสก็น่าอยู่เจ็ดทับเจ็ดแล้วผ่านผ่านผ่านไปเรื่อยๆกำลังต่อสู้ มีเท่าไหร่ก็จะคอยเพิ่มเพิ่มไป ถ้าไม่ผ่านก็ ปล่อยมันแล้วก็ได้เงินมาก็มา อัพพลัง อัพของ นี่ดูดิ สามารถกดเสริมแกร่งทั้งหมด กดอันนี้อัพทีสิบยี่สิบห้าสิบอะไรอย่างงี้ มัน ง่ายๆครับผมสบายสบาย เปิดซะหน่อย หีบกากาก อาหารมาครับผม นี่เป็นกระเป๋าเวลาได้นี่ กระดูกผมมีหกร้อยเก้าสิบเจ็ดละ สัญญาจ้างนี่ก็คือเอาไว้เปิด เปิดตรง ร้านสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า นี่ไงสัญญาจ้างอ่าโอเคผมมีหนึ่งอันเนี่ยผมเปิด คุณดูก็คือ เปิดสิบอันเนี่ยการันตีสีแดงไงนะ เออถ้าคุณเราเปิดนี่ทีสิบอันเนี่ยคุณได้สีแดงไงนะ คือมันทำเงินเกินไปครับผมแบบนี้ นี่ลูกอะไรวะ เอ่ออาหารครับผม ก็โบนัสสามสิบนาที อาหาร อาหารก็จะเป็นตัวนี้เปล่า ตัวไหนวะกินอาหารตรงไหนวะกดที่ตัวเรานี่ไง ถ้ากดใช้เราก็จะตีเองครับผมนี่เห็นไหมปั๊บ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 หน้าหงายหน้าหงาย หน้าหงาย เนี่ยของรางวัลอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด อ่า ดูสิชิ้นส่วนนายพล ชิ้นส่วนนายพลก็คือจิ๊กซอว์นะจิ๊กซอว์สีแดงสิบชิ้นครับผม มันก็จะมีสองแบบนี่ยี่สิบมันก็มีสองแบบคือแบบที่สุ่มออกมากับแบบที่เราเลือกได้ถ้าเราถ้าแบบที่เราเลือกได้อะ ถ้าแบบที่เราเลือกได้ถ้าเราเลือกแบบเดียวกันมาสี่ชิ้นน่ะเราก็จะได้ฮีโร่ตัวนั้นมาเลยนะ โอเค นี่เป็นแบบสุ่ม อ๋อดูดิ เนี่ยเองเนี่ยเราผมก็ได้ตัวนี้มาละ แต่พวกนี้มันซ้ำหมดเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าได้สี่ตัวเหมือนจะสี่ตัวนะก็คือ เราเหมือนเราได้ฮีโร่ตัวนั้นมาเลยเก็บเศษครบสี่ โอ เคกลับมากันต่อ หอคอยดูหอคอยสิหอคอยผมถึง สี่สิบเจ็ดแล้วดูการต่อยไต่หอคอยคุณดูนะผมเลยอย่างชอบเลย คูณสอง คูณสองคือเร่งความเร็วคูณสองมันธรรมดาเกินไปมันมีปุ่มนี้ทุกชั้นเลยครับผมนี่ เรียบร้อยคือถ้าเป็นเกมอื่นมันมันจะต้องใช้ มันจะต้องใช้ตั๋ว ที่อาจจะซื้อมาหรือมาเพื่อทำการแบบเคลียร์ทันทีอะไรอย่างนี้นะหรือว่ามันจะต้องเป็นชั้นที่เคยผ่านแล้วมันถึงจะมีฟังก์ชันที่ เคลียร์ทันทีอะไรได้เนาะแต่เกมนี้คือนี่ยังไม่เคยผ่านก็จัดไปเลย ตึงนี่ ง่ายๆ ดู ปึ๊บ อ้าว ไม่ผ่านเท่าสู้ไม่ไหว เออกำลังต่อสู้ เออหกแสนเนาะของเรา ของเราเท่าไหร่ของเรา สี่แสนแปดอยู่ ต่อไปการแข่งขันอันนี้เป็น arena เนาะ อันนี้สี่แสนนะลองสิ เออตั๋วหมดตั๋วผมหมดแล้ว นี่ตั๋วหมด ใช่ไหมวะ ผมกดไปรัวๆไม่ได้ดูอะไรเลย คือเราไม่ได้เติมไงก็เลยไม่ได้ระวังอะไรมากครับ อ่าส่วนตัวนี้เป็น บอส เลดป่ะ ตัวนี้มันก็จะแบบว่า เก็บ damage สูงสุดของเราเนาะที่เราเคยทำได้นี่ เห็นไหมสถิติใหม่มาแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำสถิติใหม่มันก็ไม่ได้อะไรเหมือนตีธรรมดา แปดแสนเก้า เห็นไหมมันเป็นสถิติเก่า อ่า ในสลับวันครับผมบอสนี่เป็นของพรุ่งนี้จะเป็นมังกรยักษ์ลาวาเนาะ น่ารักไหม มันเป็นหมานะเกมนี้มันเป็นหมานะ มันมีแต่หมานะ เนี่ยหมาทั้งนั้นนะ ผมบอกแล้วมันเป็นเกมหมา นี่ ดู จริงๆมันก็มีแค่นี้ครับผม หัวใจหลักของเกม Idle Idle กาชาเนาะก็คือเปิดกาชาหาตัวเทพเอามาจัดเข้าทีมแล้วก็ทำการอัปเกรดตัวละครเพื่อให้ ค่า ดี พี เอส ของเราอะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็จะผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ แล้วคนดูตรง ผมเห็นฟังก์ชันนี้นะ ของ เออไหนวะเออ
เฮ้ย
นี่ผมเห็นฟังก์ชันนี้
ขนาดของลูกเตะไร้เงาของฉันซะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ เนี่ย เปิดได้เมื่อผ่านด่าน สี่พัน คุณคิดดู แล้วผมโคตรเทพขนาดนี้ผมอยู่ด่าน สองร้อยแปดสิบแปด อยู่อะแล้วเมื่อไหร่มันจะถึง สี่พัน เออ แต่แต่ก็นั่นแหละ เรามีอันนี้อยู่ครับผม รับฟรี เก้าเก้าเก้า สุ่ม นี่ ไม่มีผิดหวัง เออ แล้วก็มีคูปองนะครับผม เขาแจกคูปอง เออ เดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้คลิป ผมเคยใส่ไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ผมเจออีกอันหนึ่งนะ ที่หน้าเพจเนาะ เดี๋ยวผมขอลองใส่เลยปึ๊บ สอง เอฟ สอง ที เอ อี เอส เค ได้แหละ นี่ เห็นไหม มันแจกเยอะครับผมเกมนี้เกมหมา เกมหมา เกมหมาที่ไม่หมานะ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมกับ x dogs เกมหมา เกมที่จะเยียวยาสายเกลืออย่างเราเรา ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ